สวัสดีครับก็พบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปนะครับในส่วนของวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันนะครับประจำวันที่ 8 มิถุนายน 2558 นะครับ ตัวแรกนะครับก็เป็นตัว BTS นะครับประกาศกำไรปี 58 ออกมาก็ลดลงไปถึง 76.6% year on year นะครับอันนี้สาเหตุหลักก็มาจากรายการพิเศษที่ลดลงนะครับซึ่งหากเรามาดูรายได้จากการดำเนินงานเนี่ยจะพบว่าลดลงไปเกือบ 25% นะครับสาเหตุหลักๆก็มาจากรายได้ของการขายอสังหาริมทรัพย์ที่ลดลงไปถึง 80% นะครับอันนี้ก็เป็นไปตามยอดโอนนะครับของโครงการ a s t a c พหลโยธินนะครับที่น้อยลงนะครับรายได้จากโฆษณาก็ลดลงไป 7.2% นะครับสาเหตุก็จากรายได้โฆษณาในโมเดิร์นเทรดที่ลดลงจากภาวะเศรษฐกิจแล้วก็การหมดสัญญา รายหมดสัญญานะครับในส่วนของ Tesco Lotus นะครับรายได้บริการเพื่อ บริการพื้นที่ลดลงนะครับเกือบ 2% นะครับในขณะที่รายได้จากการบริการเดินรถนะครับโตมากสุดที่ 18% โทษทีโตที่ 18% นะจากส่วนต่อขยายทั้งสายสีลมและก็สุขุมวิทนะครับโรงแรมและภัตตาคารนะครับก็ถือว่าโตมากที่สุดก็คือถึง 125% อันนี้ก็มาจากการเติบโตของร้านอาหารเชฟแมนนะครับแล้วก็บริการอื่นโต 41% นะครับมาจากสนามกอล์ฟแล้วก็บางกอกสมาร์ทการ์ดนะครับ โดยในปีก่อนนะครับมีรายการพิเศษที่เกี่ยวกับการขายนะครับรายได้สุทธิของรถไฟฟ้าสายหลักให้กับตัว BTS JIP นะครับแล้วก็มีภาษีจ่ายที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็การขายที่ดินสุทธินะครับซึ่งถ้าหากเราดูสุทธินะครับเรื่องของรายการพิเศษเนี่ยจะพบว่ามีรายการพิเศษบวกเข้ามาถึง 1773 ล้านนะครับเมื่อเทียบกับปีนี้นะครับที่มีอยู่แค่เพียง 683 ล้านนะครับ ซึ่งก็เป็นสาเหตุที่ให้กำไรเนี่ยปรับตัวลดลงค่อนข้างเยอะนะครับแต่หากไม่นับรวมรายการพิเศษเราจะพบว่ากำไรโตเกือบ 24% นะครับ BTS เนี่ยได้มีการประกาศจ่ายเงินปันผลนะครับระหว่างการออกมาอีก 30 สตางค์นะครับทำให้ทั้งปีเนี่ยจ่ายปันผลอยู่ที่ 60 สตางค์ซึ่ง 30 สตางค์สุดท้ายนะครับจะ XD ในวันที่ 31 กรกฎาคม 58 นี้นะครับ ในไตรมาส 1นะครับเรามองว่ายังคงไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นนักนะครับแต่ก็จะมีกำไรพิเศษจากการขายที่ดินแล้วก็โรงแรมอิสตินนะครับเพื่อแลกกับหุ้นของ U นะครับหรือตัวN Park เดิมนะฮะซึ่งได้เสร็จสิ้นไปเมื่อประมาณ 20 เมษายนนะครับแล้วก็เข้าถือหุ้นในตัว U เนี่ยที่ 25.64% นะครับแล้วก็จะมีกำไรจากการขายซึ่งหักส่วนที่ถือใน U ออกไปแล้วด้วยนะครับโดยคาดว่าจะมีกำไรเข้ามาอยู่สักประมาณ 2,900 ล้านนะครับ รวมถึงจะเริ่มรับรู้นะฮะส่วนแบ่งกำไรหรือขาดทุนในตัว U เข้ามานะครับตั้งแต่ในไตรมาสแรกนะครับส่วนโครงการ The Line นะครับที่เปิดโครงการแรกร่วมทุนกับสิรินะครับได้รับการตอบรับที่ดีโดยขายโครงการได้หมดแล้วนะครับมูลค่า 5.8 พันล้านนะครับอันนี้จะเริ่มรับรู้รายได้นะครับรับรู้ส่วนแบ่งกำไรนะครับในครึ่งปีแรก 2561 นะครับแล้วก็ยังได้มีการจัดตั้งบริษัทร่วมทุนกับสิริอีก 8 แห่งนะครับซึ่งจะก่อสร้างคอนโดมิเนียมนะฮะซึ่งมีที่ดินแล้วประมาณ 3-4 แห่งนับโดยใน 3-5 ปีข้างหน้านะครับ BTS มองมูลค่าโครงการรวมเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 2.5 ถึง 3 หมื่นล้านบาทนะครับ ในปี 59 นะครับตัว BTS เองเนี่ยได้มีการตั้งเป้านะครับธุรกิจในด้านต่างๆก็คือ 1 รายได้จากการขายอสังหาริมทรัพย์นะฮะมองว่าจะอยู่ที่610ล้านนะครับมาจากทั้งโครงการ Abstract พหลโยธินในส่วนที่เหลือแล้วก็ธนาซิตี้นะครับ2รายได้จากอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์นะครับ590ล้านนะครับโดยรายได้จะมาจากโรงแรมในกลุ่ม U แล้วก็โรงแรม U สาทรที่เพิ่งเปิดนะครับรวมถึงธนาซิตี้กอล์ฟคลับด้วยนะครับ3ก็คือรายได้จากการบริการเดินรถมองว่าจะโต 3% นะฮะเนื่องจากการครบรอบปีนะครับ4นะครับรายได้จากโฆษณาลดลง 12% อันนี้ก็เนื่องจากรายได้ใน Modern Trade ที่หายไปทั้งการหมดสัญญาในตัว Tesco Lotus แล้วก็ไม่ได้ทำต่อในตัว Big C นะครับแล้วก็5นะฮะการเปิดร้านอาหารเชฟแมนอีก 6-7 แห่ง 6 ก็คือบริการบัตรแรบบิทนะฮะจากเดิม อยู่ที่ 3.5 ล้านใบนะฮะก็จะเพิ่มเป็น 5 ล้านใบแล้วก็ 7 นะครับในส่วนของ BTS GIF นะครับค่ารายได้ผู้โดยสารเนี่ยจะโต 4-6% ค่าโดยสารเฉลี่ยโต 2% นะครับแต่ค่าใช้จ่ายซ่อมบำรุงก็จะปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็น 280 ล้านบาทนะครับโดยทางฝ่ายคาดนะครับจากข้อมูลข้างต้นเนี่ยรายได้นะครับโดยรวมของ BTS จะเติบโตประมาณสัก 5% นะครับส่วน กำไรจากการดำเนินงานปกติเนี่ยคาดว่าจะโตที่สักประมาณ 9.9% นะครับแต่หากรวมกำไรจากการขายที่ดินนะครับแล้วก็โรงแรมให้กับตัว U แล้วเนี่ยกำไรจะอยู่เติบโตถึง 63.1% นะครับมาอยู่ที่ 4,800 ล้านบาทโดยประมาณนะฮะ แล้วก็ประกอบกับในปี 59 จะเป็นปีสุดท้ายนะครับที่ได้มีการกำหนดจำนวนเงินจ่ายปันผลรวมอยู่ที่ 8,000 ล้านบาทนะฮะซึ่งจากคำนวณหุ้นปัจจุบันเนี่ยจะให้เงินจ่ายเงินปันผลนะครับในปี 59 อยู่ที่ 67 สตางค์นะครับซึ่งให้อยู่เกือบ 7% นะครับบนวิธี Sum of the Parts ราคาพื้นฐานเราได้ 11.20 บาทนะฮะยังคงคำแนะนำซื้อนะครับ ตัว SAPPE นะครับประกาศกำไรในไตรมาส 1 ออกมาอยู่ที่ 80 ล้านนะครับลดลง 44% นะครับผลกระทบหลักเนี่ยมาจากยอดขายที่ลดลงไป 28% จากคำสั่งซื้อในประเทศจีนที่หายไปนะฮะในช่วงของไตรมาส 1 ซึ่งเป็นช่วงของการเปลี่ยนแผนนะครับการดำเนินงานของบริษัทในจีนนะครับเพื่อจัดตั้ง SAPPE China จากเดิมที่บริษัทพึ่งพิงผู้จัดจำหน่ายรายเดียวนะครับเปลี่ยนมาเป็นการขายสินค้าผ่านผู้จัดจำหน่ายมากรายนะครับนอกจากนี้เนี่ยในช่วงของไตรมาส 1 เองยังเป็น low season อยู่แล้วด้วยนะครับ ทาง SAPPE เนี่ยเผยจะมีการจัดตั้ง SAPPE China โดยร่วมมือกับพันธมิตรท้องถิ่น 2 บริษัทนะฮะซึ่ง มีสัดส่วนการถือหุ้นของ SAPPE เนี่ยอยู่ที่ 60% นะครับแล้วก็พันธมิตรอีก2รายเนี่ยจะถือในสัดส่วน 40% ในตัวของ SAPPE China นะครับบริษัทคาดจะติดตั้งเสร็จภายในสิ้นปีนี้นะครับแล้วก็ในช่วงของไตรมาส 1นะครับยอดขายที่โดนผลกระทบจากการเปลี่ยนผู้จัดจำหน่ายทำให้ไม่มีคำสั่งซื้อเข้ามาอย่างไรก็ตามเนี่ยบริษัทเผยพอเข้าสู่ในช่วงของไตรมาส 2เนี่ยยอดคำสั่งซื้อในจีนจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับทางฝ่ายมีการปรับกำไรนะครับของตัว SAPPE ในปี 58 ลงจากเดิม 15% มาอยู่ที่ 429 ล้านบาทนะครับปรับลดจากการปรับสัดส่วนค่าใช้จ่ายในการขายต่อยอดขายเนี่ยเพิ่มขึ้นนะซึ่งเป็นผลกระทบมาจากการทำโปรโมชั่นนะครับส่งเสริมการขายเพื่อเน้นขยายตลาดในต่างประเทศมากขึ้นนะครับ กำไรแม้ว่าเราจะปรับลง 15% แต่กำไรตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเพิ่มขึ้น 15.7% เทียบ year on year เป็นผลจากยอด การขายของการส่งออกที่ดีขึ้นนะฮะโดยเฉพาะในประเทศจีนที่คำสั่งซื้อจะเข้ามามากในช่วงของครึ่งปีหลังนะครับประกอบกับอัตรากำไรขั้นต้นนะครับเรามองว่าจะดีขึ้นจากการเพิ่มกำลังการผลิตในโรงงาน คลอง 13 นะครับรายการผลิตที่ 3 อีก 60,000 ตันต่อปีนะครับในช่วงของไตรมาส 3 แต่ก็จะมีการปิดโรงงานบางชันในช่วงของไตรมาส 4 แทนนะฮะซึ่งมีกำลังการผลิตเพียง 30,000 ตันนะครับทำให้นะสิ้นปี 58 เนี่ยบริษัทจะมีกำลังการผลิตทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 130,000 ตันต่อปีนะครับถึงแม้ทางฝ่ายจะมีการปรับผลประกอบการปี 58 ลงนะฮะแต่มีการประเมิน มูลค่าพื้นฐานโดยอิง PE นะครับเพิ่มขึ้นจาก ค่าเฉลี่ย 3 ปีย้อนหลังของกลุ่ม เครื่องดื่มนะครับมาอยู่ที่ 24.4 เท่านะครับราคาพื้นฐานของ SAPPE เรามองไว้ที่ 35 บาทนะครับต่อหุ้นนะครับก็แนะนำถือนะครับก็จบนะครับในส่วน นี้นะครับ